ฉีดวัคซีนกันหน่อยเมื่อวานนี้ฉีดได้หลักล้านเลยนะคะ
ครับ ล้านสี่อ่ะ
เออแสดงว่ากำลังการฉีดเรามีเยอะแต่ว่าตัววัคซีนเนี่ยพอทยอยเข้ามาเยอะก็สามารถฉีดได้เยอะเช่นเดียวกันแล้วก็วันนี้ค่ะมีภาพนะคะที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
อืม อ๋อ
ล่องเรือมาค่ะ
ภาพสวยมากเลยนะ
ใช่ล่องเรือไปรับวัคซีน
อ๋อ
นะคะเนี่ยพอหลังจากล่องเรือมาแล้วเป็นกลุ่มพี่น้องปกากยอนะคะเป็นกลุ่มกะเหรี่ยงคอยาวนี่แหละจากหมู่บ้านห้วยปูแกงแล้วก็บ้านห้วยเสือเฒ่าตำบลผาบองอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนค่ะนั่งเรือผ่านน้ำที่ไหลเชี่ยวแล้วก็ขึ้นรถตู้ต่อนะคะอีกหนึ่งต่อค่ะที่ทางอบต.แม่ฮ่องสอนจัดซื้อวัคซีนซีโนฟาร์มนะคะจากทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มาฉีดให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ทุกท่าน
ครับ อืม อืม ครับ ๆ
นะคะเตรียมที่จะเปิดพื้นที่หมู่บ้านรับนักท่องเที่ยวค่ะซึ่งทางนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวบอกแบบนี้ว่าเนี่ยทุกวันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนะคะเข้ามาเที่ยวแม่ฮ่องสอนเยอะเลยกลุ่มมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ก็เข้ามาคนส่วนใหญ่เนี่ยนักท่องเที่ยวเขาฉีดแล้วแต่ทีนี้กลุ่มชาติพันธุ์ที่เป็นเจ้าของพื้นที่เขายังไม่ได้รับวัคซีน
ครับ อืม
ก็เลยจัดให้มีการฉีดแบบนี้และทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็มีด่านตรวจเข้าออกของนักท่องเที่ยวเข้มข้นนะคะป้องกันการระบาดโควิด สิบเก้า ของกลุ่มนักท่องเที่ยวไปยังคนในพื้นที่ก็เตรียมความพร้อมเรื่องของการรับนักท่องเที่ยวเต็มที่เหมือนกัน
ครับ อืม
สร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกคนที่จะเดินทางมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนเช่นเดียวกันนะคะทีนี้ไปดูยอดการฉีดวัคซีนสะสมจากแอปหมอพร้อมเวลาเที่ยงตรงที่ผ่านมานะคะพบว่ามีผู้ฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งตอนนี้สามสิบเอ็ดล้านคนเศษแล้วนะคะเข็มสองอยู่ที่สิบเจ็ดล้านคนเศษเศษทีนี้ประเทศไทยเนี่ยเตรียมจะเปิดประเทศอีกหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ครับ อืม ครับ
วันนี้ยี่สิบเก้าตุลาเหลืออีกสามสิบสี่วันเท่านั้นเป้าหมายที่จะใกล้ร้อยล้านโดสก็ขยับเพิ่มเข้ามาอีกนิดนึงโดยเฉพาะตัวเลขเมื่อวานนะคะที่
อืม
ฉีดได้พุ่งถึงล้านสี่เลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ